มาครับ วันนี้เราก็จะมาอ่านหนังสือต่อกันนะครับ วันนั้นที่เราอ่านกันก็จะมีเรื่องของผาแต้มเนาะ แล้วก็ข้ามเรื่องของผาแต้มมาก่อน หาก่อนว่า แล้วผมก็อ่านถึงตรงนี้ การอ่านตัวเลขไทย 1-9 เอ้ย 1 ถึง 9 ในอดีต เลข 1 อ่านว่าเอก 2 โท 3 ตรี 4 จัตวา 5 เบญจ 6 ฉอ 7 สัปตะ 8 อัฐ 5 เอ้ย 9 นพ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแบตจะหมดก่อน การใช้ตัวเลขไทย ตัวเลขไทยมีใช้มาตั้งแต่กำเนิดตัวอักษรไทย สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ใช้แทนจำนวน ใช้แทนวันแต่ละวันในสัปดาห์ แทนเดือนแต่ละเดือนในรอบปี ปัจจุบันมีการใช้ตัวเลขอาราบิกแพร่หลาย เมื่อมีโอกาสใช้เลขไทยได้ คนไทยถึงควรใช้เพื่อความภูมิใจในความเป็นไทย ตัวเลขไทย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ เอ้ย วันเสาร์ เดือน อ้าย ยี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 เอ้ย ไม่ใช่ 12 เดือนสากล มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา การอ่านวันเดือนปีแบบไทย อ่าน ตัวนี้ข้ามไปก่อนเนาะ ทุกคนไม่เห็นภาพ มาเราก็จะมาอ่านเรื่อง ชวนกันอ่านชวนกันตอบ สถานที่สำคัญในท้องถิ่นของนักเรียนมีอะไรบ้าง แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้าง และมี <coughs> ความเป็นมาอย่างไร 3. เขียนภาพเขียนที่ผาแต้มและภาพเขียนที่อียิปต์มีความคล้ายคลึงกันอย่างน่ามหัศจรรย์หมายความว่าอย่างไร ชวนกันอ่าน ชวนกันอ่านข้อความเชิงพิจารณา พระอาทิตย์สีแดงกลมโตค่อยๆโผล่พ้นสันเขาที่ทอดยาวทะมึนในม่านหมอกสีขาวเหมือนน้ำเบื้องล่างมองเห็นแม่น้ำโขงเป็นประกายวิบวับ เมื่อมองเห็นแสงมากระทบกระแสน้ำผิวเป็นละอองราวกับมีมือมาโบกพัดอย่างแผ่วเบา สายลมพัดเรื่อยระเรื่อยผ่านผิวกายเย็นชื่นใจ ชวนกันหาข้อคิด หานิทานข่าวและสาเหตุการณ์ประจำวัน เหตุการณ์ประจำวัน จากสื่อต่างๆ แล้วหาข้อคิดจากเรื่องที่อ่านและฟัง ควาย บทที่สอง ควายข้าวและชาวนา บทนี้ชวนไปค่ายเรื่องของควายข้าวชาวนา ทั้งสามล้วนมีค่าชวนคนมาน่าอนุรักษ์ บททวนความรู้เดิมสิ่งใหม่เพิ่มควรตระหนัก เขียนสื่อสารสำคัญ พึงประจักษ์ในความหมาย ตะวันบ่ายลมชายทุ่งพัดต้นข้าวแผ่วไหวพลิ้วไหว ผู้ฝูงนกจิกลูกสีแดง ลงมาลงจิกลูกสีแดงของต้นตะขบใหญ่ ปลาในร่องน้ำฮุบเหยื่อดังโผ เสียงเจี๊ยดจ๊าดหัวเราะปรบมือเป็นจังหวะดังมาจากลานกว้างแถวคอนควายที่นั่น ชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดขาวในชุดชาวนามีผ้าขาวมาเคี้ยวเอวกำลังควบควายให้วิ่งเป็นวงกลม ท่ามกลางผู้ชมคือเด็กกลุ่มใหญ่ ดูพี่โมดสิ ทำได้ยังไงเป็นคาวบอยควบม้าแน่ะ อันหนึ่งนะทุกคน ใช่ใช่ แต่พอม้ามาขี่ควายเข้าเลยกลายเป็นคาวบอยไปซะงั้น เด็กๆนั่งชมการแสดงต่างชื่นชมความสามารถของพี่โมด พี่โมดเป็นลูกหลานชาวนาเมื่อจบปริญญาทางด้านเกษตรด้วยระดับคะแนนสูงลิ่วแป๊บนึงนะทุกคนหาอยู่ผมหาจุดไม่เจอถึงไหนแล้ววะพี่โมก็กลับบ้านเกิดสืบทอดอาชีพดั้งเดิมแต่ ปู่จนมาถึงพ่อด้วยการประกาศตัวเป็นชาวนา เด็กๆ นั่งชมการแสดงกลุ่มนั้น คือเด็กที่เข้าค่ายควาย ข้าวและชาวนา ที่พี่โมกจัดเป็นประจำทุกวัน ใช้ระยะเวลาอบรม 10 วัน รับเด็กทั้งชายและหญิง 13 ถึง 15 ปี ไม่มีค่าใช้จ่าย โอ้ย หาพ้อยากแท้แล้วเนาะ เด็กทุกคนต้องช่วยเหลือตนเองได้ ใช้ชีวิตเยี่ยงชาวนา ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆ ถึงกระนั้นก็มีเด็กๆ สมัครเข้ามาเต็มจำนวนทุกครั้ง และวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดค่าย พี่โมกหยุดควายไว้กลางลาน ก่อนจะกระโดดลงมายืนที่พื้น น้องๆ ครับ ถ้าเราอยากเป็นชาวนา เราต้องรู้จักควายเพื่อนเราเป็นอันดับแรก เอ้า เข้ามาเลยครับ มาจับตัวจับขาลุงดำได้เลย แล้วอย่าลืมสวัสดีแนะนำตัวเองให้ลุงดำรู้จักด้วยนะ พี่โมกติดตลก เด็กๆ หัวเราะชอบใจ ก่อนจะพากันลุกขึ้นไปหาลุงดำ ควายตัวใหญ่เขาโง่ ที่ยืนเบิ่งตามมองเด็กๆ ใครใครได้ยินเสียงอะไรที่เกี่ยวกับควายบ้าง พี่โมกถาม เด็กๆยกมือกันพริบส่งเสียงตอบพร้อมกันว่า โง่อย่างกับควาย คำตอบตรงกันโดยไม่ได้นัดหมาย เรียกเสียงหัวเราะดังลั่น อ้าว ถ้างั้นมาดูว่าควายโง่จริงหรือเปล่า พี่โมกเข้าไปยืนข้างลุงดำแล้วออกคำสั่งยิ้ม เด็กๆแทบไม่เชื่อสายตา ลุงดำเริ่ม ลุงดำร่มริมฝีปากบนและโง่ดังคำกล่าวหา เอ้ยไม่ใช่ เด็กๆปรบมือกันกร้าวกลั่น ลั่น พยายามเห็นเพื่อต่อกันว่าควายไม่ได้โง่ดังคำกล่าวหา คนสามารถนำควายมาฝึกให้ทำอะไรได้ต้องไม่ขัดกับสภาพร่างกายหรือฝืนธรรมชาติ ควายทุกตัวที่จะมาใช้งานต้องผ่านการฝึกก่อน พี่โมกขา ทำไมต้องเอาเชือกร้อยจมูกควายมันเจ็บไหมคะ ชมพู่ถามด้วยน้ำเสียงสงสารควายเต็มที่ ไม่กระทบอวัยวะส่วนอื่น ผนังที่เจาะเป็นส่วนบางมาก ไม่กระทบส่วนอวัยวะอื่นใหม่ๆ มันก็คงเจ็บบ้างเป็นธรรมดา แต่ถ้าเราไม่ร้อยเชือกสนตะไคอย่างนี้ เราจะบังคับควายไม่ได้ เคยมีคนแนะนำพี่โมกให้ขายควายที่ทำงานไม่ไหวพวกนี้ไปโรงฆ่าสัตว์ แต่พี่โมกยื่นกรานไม่ขาย ลุงควายป้าควายพวกนี้ทำงานหนัก ทำให้พวกเรามีข้าวกิน มีบ้านอยู่สบาย แต่พอแก่ตัวลงกลับไม่คิดจะเลี้ยงดู กลับจะส่งไปโรงงาน ทำอย่างนี้ก็เหมือนไม่รู้บุญคุณกันเลย มีชาวนาที่มาทำนากับพี่โมกหลายคนเป็นเจ้าของนามาก่อน แต่แล้ววันหนึ่งมีนายหน้ามากวาดซื้อที่นาที่ทำกินสมัยพ่อแม่บุกเบิกมาก็หลุดลอยเป็นบางคนใช้จ่ายอย่างประมาท สุดท้ายเงินหมด ต้องกลับกลายมาเป็นลูกจ้างคนอื่น และยิ่งต้องเสียใจมากขึ้นไปอีก เมื่อทราบว่าเจ้าของที่นารายใหม่เหล่านี้ล้วนเป็นนายทุนต่างชาติที่หวังเข้ามายึดครองแผ่นดินไทยอันอุดมสมบูรณ์ด้วยวิธีการต่างๆ นานา ชาวนาที่ทำนากับพี่โมกปลูกข้าวด้วยการทำนาหว่านคือนำพันธุ์ข้าวไปแช่น้ำพอตุ่มอกออกมาเรียกว่าข้าวงอจึงนำไปหว่านในนา การหว่านต้องอาศัยคนมีประสบการณ์สูง ข้าวที่หว่านออกเป็นจึงเป็นได้ระยะ ต้นข้าวงอกโดยไม่เบียดกันหรือห่างกัน ส่วนเด็กชาวค่ายพี่โมกให้ทำนาโยนถอยหลังไปจนต้นกล้าเต็มพื้นที่ เด็กๆสนุกสนาน ได้รับรสชาติจริงๆ ขณะที่ทุกคนกำลังยืนชื่นชมผลงานนั้น เสียงใครคนหนึ่งก็พูดออกมาว่า แล้วต้นกล้ามันจะแก่ให้ผมเกี่ยวก่อนกลับไหมครับ เข้าใจเล่นมุกด้วยเสียงกอ พี่ๆทั้งสามคนยืนหัวเราะเฉยไม่ตอบ น้องๆรู้สึกผิดหวัง แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร อ่ะ ทุกคน วันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอ่านต่อ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม